พี่น้องมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับว่า หน้าอย่างนี้ไปเป็นผีแน่นอนว่าซั่นเอา มาสร้างบาเนี่ยครับพี่น้อง หน้าตาผมมันบ่คือคนบ่ครับ คือว่ากันเป็นผีเป็นเผลอไปจั่งซั้นเสียเด้อเดี๋ยวนี้ หรือเจ้าเบิ่งคนจั่งใด หรือผมมันหน้าตาบ่คือคนปานนั้นบ่หรือเบิ่งแต่คนหล่อๆนั่นบ่ คนบ่หล่อก็เบิ่งแหน่เถาะเห็นว่าก็ได้จะเว้ากันไปทั่วเถาะจะไปตัดสินใจคนเพราะเพียงหน้าตาเถาะเนาะครับเนาะ ผมก็รู้อยู่ว่าเกิดมาบ่หล่อเนาะ เกิดมาบ่หล่อก็เบิ่งกันแหน่เถาะก็อย่าไปหาว่ากันนั่นน่ะเนาะคนบ่หล่อก็ เขาเจ้ามา เป็นผีก็เยอะแยะครับ สำหรับผมผมบ่แม่นผีครับ ผมบอกตามตรง ครับเนาะ ไปติดตามคลิปก่อนๆของผมนะครับจะสิมาเลื่อนเห็นได้คลิป ผมเพียงแค่คลิปสองคลิปแล้วก็มาตัดสินใจคนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับผมนี่มาถูกต้องครับบ่แม่นผีแน่นอนครับ ถึงหน้าตาสิคือผีก็ตามเนาะ เห็นว่าก็ได้เนาะ เจ้าก็อยากฮู้จักเจ้าก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆของผมเด้อครับ เพราะว่าผมบ่ปังบ่ดังคือเขาเจ้าเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับคลิปนั่น บ่แม่นมาเพิ่งเฮ็ดดอกครับ มันบ่ดังบ่ปังมันก็เลยบ่ไปไสมาไสครับ ก็นั่นละ ฝากไว้ให้คิดครับพี่น้องเบิ่งคนอย่าเบิ่งที่หน้าตาคักหลายครับ เบิ่งไปถึงข้างในสภาพจิตใจของผมแน่ของผมมันใสอองต้องรอคือหยังนี่ตัว ข้างในจิตใจผมอ่ะ ส่องให้มันแจ้งครับว่านั่นแหน่จะไปส่องคนแบบ เพียงผิวเผินคักหลายเนาะ ฝากไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ ใครอยากมาเกาหลีปรึกษามาถือกฎหมายนะปรึกษาผมได้กัน ผิดกฎหมายผมบ่แนะนำหรอกครับ บ่สนับสนุนพวกเจ้าไปหาช่องทางเองครับ เรื่องการยื่นวีซ่ามันมาหลายๆวิธีครับมาถือกฎหมายนั่น บ่แม่นสิมาแต่เฮ็ดงานอย่างเดียวมาศึกษามาเรียนก็มีครับ เนาะ ติดตามแฟนมาอันนั้นมาก็มีเรื่องยื่นวีซ่านี่ถามผมได้ผมก็เคยเฮ็ดคลิปหลายๆคลิปอยู่ เนาะ เพราะฉะนั้นเบิ่งคนบ่ให้ลึกให้กว้างให้แจ้งแน่ครับพี่น้องเนาะ อย่าติตัดสินกันแค่เพียงแค่ เห็นแวบแรกครับตัดสินคนไปแล้ว ถึงผมสิบ่หล่อผมก็ ใจผมนี่ หล่อมากครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สวัสดีครับ